แม่น้ำคด ส่วนน้ำนั้นไม่คด ไม่แกล้งปด ดูให้ดีมีเหตุผล กายกับใจไม่ลามกไม่วกวน แต่กิเลสแสนกลนั้นเหลือคด จิตล้วนนั้นเป็นประภัสสร กิเลสจรครอบงำทำยุ่งหมด กิเลสเปรียบลำน้ำที่เหลียวลด จิตเปรียบน้ำตามกฎไม่คดงอ หาญจิตว่างมีได้ในกายวุ่น ในน้ำขุ่นมีน้ำใสไม่หรอกหนอ ในสงสารมีนิพพานอยู่มากพอ แต่ละข้องวยงงชวนสงกา พระท่านให้ตัดป่าอย่าตัดไม้ ไม่เข้าใจตัดได้อย่างไรหนา รู้แยกน้ำจากแม่น้ำตามว่ามา จึงนับว่าผู้ฉลาดสามารถเอ่ย การประพฤติปฏิบัติ หรือว่าการดำเนินชีวิต ต้องอาศัยกายกับจิต เป็นเครื่องมือในการเดินทางตามมรรคา คือหนทางแห่งความหลุดพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความพิไรลำพันธ์ อาศัยกาย อาศัยใจทั้งสองส่วน เป็นเครื่องมือในการเดินตามมรรคา คือหนทางแห่งความหลุดพ้น มีความเห็นที่ถูกต้อง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง เห็นตามความเป็นจริง เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งความทุกข์ เห็นความดับ แห่งความทุกข์ เห็นหนทางในการดับ ทุกข์ เห็นบาปมีบุญมี เห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องได้รับผลของกัน กรรมนั้นๆสืบไป สัมมาทิฏฐิคือตั้งความเห็นให้ถูกต้อง ตามความจริง สัมมาสังกัปปะ มีความดำริ ที่ถูกต้อง ดำริที่จะ กระทำเพื่อให้พ้น ทุกข์ในวัฏสงสาร ดำริในการที่จะไม่เบียดเบียน ตนเองและผู้อื่น ให้ได้รับความทุกข์ เพราะเรา สัมมากัมมันตะ ทำการงานที่ชอบ การงานใดที่เป็นไป ตามความถูกต้อง ตามธรรมะ การงานใดที่กระทำแล้วไม่เดือดร้อน ตนเองและผู้อื่น หวังเพื่อประโยชน์ ให้เกิดขึ้น แต่ตนเองครอบครัว ในทางที่สุจริตธรรม เรียกว่าการงานชอบ สัมมาชีวะ สัมมาแปลว่าถูกต้องอาชีวะแปลว่าอาชีพที่ถูกต้อง อาชีพที่ สุจริตธรรม อาชีพที่ไม่ก่อให้เกิดโทษ แก่ตนเองและคนอื่น อาชีพที่ไม่ทำให้เสียหาย แก่ตนเองแก่สังคมแก่บ้านเมือง ไม่เบียดเบียน บุคคลอื่น ให้ได้รับความเดือดร้อน ว่าสัมมาชีพ สัมมาวายามะ มีความเพียรพยายามที่ถูกต้อง เพียรที่จะ ทำคุณงามความดี ให้เกิดขึ้น คุณงามความดีอันใด ประโยชน์อันใดที่จะเป็นไปเพื่อความถูกต้อง ก็จะพยายาม เพียรลดละเลิก นำออก ในสิ่งที่ไม่ดีงาม สิ่งใดก็ตาม ที่กระทำแล้ว ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งตนเองและผู้อื่น บาปอันใด ที่จะเป็นไป ให้เศร้าหมองก็จะเพียรพยายามละ สิ่งเหล่านั้น เรียกประหารมันออก เพียร รักษาคุณงามความดี ที่ตนเองได้กระทำแล้ว เอาไว้ให้มั่นคง เพียรพยายาม ละสิ่งที่ไม่ดีงาม เพียรพยายามสร้างสิ่งที่ดีงามเพียรพยายามรักษาสิ่งที่ดีงามที่มีแล้ว สัมมาสติ สติคือความระลึกชอบ สติ มีในทุกที่ทุกสถานในการดำเนินชีวิตยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด ทำการทำงานต้องอาศัยสติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว สัมมาสมาธิ มีจิตจดจ่อ ในกิจกรรมนั้นๆ มีความตั้งมั่นมั่นคงมีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่ ลึกลงไป มีจิตใจที่สงบระงับ จากกิเลส ว่าจะเป็นกามราคะ พยาบาท ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความซึ่งเสื่องซึม สลึมสลือง่วงเหงาหานอน ความสงสัยตกลงใจไม่ได้การที่จะ แยก น้ำ จากแม่น้ำ น้ำกับแม่น้ำอยู่ด้วยกัน จิต ย่อมไหลตรง เหมือนแม่น้ำ คดงอด้วยกิเลสเข้ามากระทบ ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ดังนั้นการที่จะข้ามวัฏสงสารเดินตามมรรคาต้องอาศัยกายและจิต ควบคู่กันไป